สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธน Wadee 289 Tarot รู้ดวงรู้จังหวะชีวิตเรามีสิทธิ์รู้ค่ะ รู้เร็วก็แก้ไขเร็วสำเร็จเร็วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งและคอมเมนต์น่ารักน่ารักเล่าสู่กันฟังค่ะ ส่วนท่านใดไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป โอเค เรามาดูคำทำนายกันสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรของคนมีคู่มีแฟนปักหลังมีนาคมปี 65 นี้ อันดับแรกขอดู energy คุณก่อนคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ใจของคุณ ตัวคุณเองอะค่ะมันมีความอึดอัดเก็บอะไรบางอย่างไว้ในใจ พยายามอดทนอดกลั้นพยายาม balance ตัวเอง มันมีความไม่แน่ใจในความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ มันเหมือน sense ทำงานอะคุณพยายามที่จะหาคำตอบว่า ไอ้ความอึดอัดตรงเนี้ยไอ้ความไม่แน่ใจตรงเนี้ยนะคะ มันคืออะไร แต่คุณเองพยายามที่จะนิ่งที่จะเงียบนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเองจะมีความ ไม่สบายใจ โอเค มันอาจจะไม่ได้เสียทรงมากนักกับความรู้สึกกับ energy ตรงนี้ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่หนึ่งนะคะ พูดน้อยอดทนเก่งก็เป็นไปได้ ทีนี้ว่า ตัวคุณเองน่ะนะคะ มันเหมือนพยายามหาคำตอบ บางคนบางท่านอาจจะมีการหาข้อมูล อาจจะมีการเข้าไปท่องเว็บส่องสื่อโซเชียลอะไรต่างๆ ในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ของคุณ แต่ท้ายที่สุดคุณเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะนิ่งก่อนนะคะในสิ่งที่คุณสงสัยมันแค่ความไม่แน่ใจ มันแค่ความสงสัย มันแค่ความ มันเหมือนมันมีอะไรติดอยู่ในใจอ่ะ มันมีอะไรค้างๆลึกๆอยู่ในใจ มันบอกไม่ถูก ทีนี้คุณเองพยายามที่จะนิ่ง พยายามสังเกตตัวเองว่า เราเป็นยังไง ทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนี้ และตอนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่า คุณขอนิ่งดูสถานการณ์ก่อน นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่างก่อน ขอดูความเป็นไปว่าไอ้ความสงสัยเนี่ยกับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ย มันคืออะไร มันใช่ลึกๆในใจที่ สงสัยหรือเปล่านะ นี่คือ energy ของคุณมีความสงสัย ทีนี้เรามาดู energy คู่ของคุณแฟนของคุณกัน คู่ของคุณแฟนของคุณนะคะ มีโอกาสเนาะ เป็นชาวธาตุลม นะคะ ก็คือ มิถุนตุลกุมนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ว่าหรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะ เมษสิงห์ธนู ทีนี้เนี่ย แฟนของคุณคู่ของคุณเนี่ยถ้าถามว่า เขายังไง คือด้วยอาการที่เขาเป็นคนที่เหมือน ทำอะไรก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังอะนะคะ แต่ในครั้งนี้เขาเองนิ่ง แต่มันเหมือนกับว่า มันมีอะไร ซ่อนอยู่ข้างในใจในความรู้สึกที่เก็บไว้ แต่ถ้าถามว่าการแสดงออกหรือ energy เขาเป็นยังไง เขาก็ยังเป็นตัวของตัวเองค่ะ เขาก็ปรับตัวได้เก่ง แสดงถึงความชัดเจนความโปร่งใสนะคะ ว่าเขาคิดยังไงทำอะไรยังไง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้าสมมติว่าคู่ของคุณเป็นธาตุดินเหมือนกันกับคุณ ก็คือพฤษภกันมังกรเนี่ย พูดเลยว่านิ่งใส่กันแน่นอน ถ้าเป็นธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูก็อาจจะมีการแบบ มีความชัดเจนมีอะไรให้เห็นว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่มีความ active ให้เห็นว่าตอนนี้ทำงานอยู่นะ ไม่ได้ทำอะไรนอกลู่นอกทางนู่นนั่นนี่นั่น แต่ถ้าเป็นชาวธาตุลมเขาก็ ทำงานของเขาไปเป็นตัวของตัวเองไปมุ่งหวังความสำเร็จไปทีเนี้ยอย่างที่บอกตัวคนคนนี้เองน่ะจริงๆมันมีความไม่สบายใจหรือความลับอะไรบางอย่างเล็กๆซ่อนไว้ในใจเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณหรือทำให้คุณเห็นก็คือเป็นปกติเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรถ้าไปทำงานก็คือทำงานนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่นิสัยเป็นแบบไหน <coughs> เรียบง่ายยังไงนะคะก็แสดงให้คุณเห็นชัดเจนเหมือนเดิม คือคล้ายๆกับบอกว่า energy ของเขายังมั่นคงกับคุณอยู่แต่ข้างในใจของเขามันมีความไม่สบายใจหรือมีอะไรเก็บไว้ซ่อนไว้ในใจอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ไหมเขาจะ take action หรือทำอะไรให้คุณเห็นบ้าง อ๋อมันเป็นไปได้ว่าถ้าไม่สลับกันนะถ้าเป็นตัวคนคนนี้เองเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ว่าตัวเขาเองอะค่ะในช่วงเนี้ยมันมีความนึกถึงความกังวล หรือ energy ของคนเก่าๆรักครั้งเก่าสมัยเด็กสมัยเรียนอะไรสมัยทำงานอะไรของเขาเนี่ย มันวนกลับเข้ามามันคล้ายๆกับความคิดฟุ้งซ่านอะไรบางอย่างสักเล็กสักน้อยมันมาแล้วก็หายไปแต่มันทิ้งความเศร้าใจไว้ให้กับคู่ของคุณแฟนของคุณไม่ว่าเขาจะหรือเธอเนี่ยแทนเพศกันเอาเอง ทีนี้มันกลายเป็นว่า บ่อยบางครั้งที่คุณเห็นน่ะคุณจะเห็นว่าเขาดูนิ่งๆตึงๆเครียดๆแต่ถามว่าเกี่ยวกับคุณไหมไม่ได้เกี่ยวกับคุณบางทีเขาก็ดูรีแลกซ์นะคะทีนี้มันจะเห็นในจุดหนึ่งที่เห็นได้ก็คือสิ่งที่เขาแสดงออกคุณน่ะบางทีเขาอยู่กับคุณเหมือนไม่ค่อยมีชีวิตชีวาหรือเวลาคุยกับคุณน่ะเขาจะดูแบบ เหนื่อยๆเงียบๆนิ่งๆแต่บางทีเวลาที่เขาเหมือน ได้คุยโทรศัพท์กับใครหรือได้ไปข้างนอกเขาดูร่าเริงดูมีชีวิตชีวาก็เป็นไปได้ว่าคนเก่าๆของเขาที่มีมิตรภาพเก่าๆ อาจจะกลับเข้ามาไม่ได้บอกว่าเป็นในเชิงชู้สาวเสมอไปเนาะอาจจะเป็นเพื่อนสมัยวัยเรียนและเคย puppy love กัน แล้วก็มีทักทายกันเข้ามาหรือนัดพบนัดเจอเลี้ยงรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เขารู้สึก มีความหวังมีพลังชีวิตอะไรบางอย่างที่ดูสดชื่นขึ้น เหมือนอยากจะแต่งตัวให้ดูดีขึ้น น้ำหอมเยอะขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ดูสดใสขึ้นแต่พออยู่กับคุณคุณจะรู้สึกว่า เขาดูเหนื่อยๆดูเพลียๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือการแสดงออกนะลองสังเกตดูจะถามว่ามันเป็นความผิดหรือมันเกี่ยวกับคุณไหมมันคงไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาไม่พอใจคุณมันไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวกับว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาเป็นพลังงานหรือเป็นตัวตนตัวคนเข้ามาในตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า มีอะไรให้ต้องระวังไหมอ่ะสำหรับในเรื่องถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนเก่าๆกลับเข้ามาอะไรเงี้ย โอ้มันก็ คือต้องบอกก่อนว่ามันมีความกังวลอยู่แล้ว แต่ท้ายที่สุดมันจะไม่มีอะไร นั่นคือหมายความว่าโดยเดิมแฟนของคุณคู่ของคุณเขาเป็นคนมีเสน่ห์อยู่พอสมควร แต่เขาก็เป็นตัวของตัวเองนะ ก็คือเวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาเป็นมนุษย์งานจริงๆ ก็คือเป็นคน ฝักใฝ่ในการทำงานในภารกิจหน้าที่จริงๆ ทีนี้ว่าถามว่ามีความกังวลไหม มันอาจจะเป็นในเรื่องในส่วนของคุณมากกว่าที่คุณสงสัยว่าช่วงนี้เขาดูนิ่งๆไป ดูไม่ค่อยแสดงออกกับคุณสักเท่าไหร่ แต่เวลาออกข้างนอกหรือเวลาอยู่ในสังคมของเขาทำงานของเขาถ้าคุณส่องเห็นหรือคุณรู้สึกได้ คุณจะรู้สึกว่าเขาดูมีแรงขับเคลื่อนดู active เนาะดูมีความสุขเนาะหรือไม่เขามักจะแสดงออกว่าเขาปลีกตัวไปอยู่คนเดียว แล้วก็ ทำนู่นทำนี่ของเขาไป อะไรอย่างเงี้ยเขาดูมีความสุข ทีเนี้ยมันจะมีความกังวลในใจคุณนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์แต่ดูแล้ว ไม่ได้มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะห้วงอารมณ์ในช่วงนี้แค่15วันที่แฟนของคุณคู่ของคุณเป็นอย่างนี้ เอาเป็นว่า ถ้าถามว่ามีอะไรต้องระวังไหม คุณไม่ต้องกังวลจนเกินไป ก็คือสงสัยได้แหละ อย่างที่สงสัย แต่ถ้าคุณดูแล้วเป็นแมทช์ใช้ได้ก็ลองสังเกตดู คุณก็หาอะไรทำที่คุณมีความสุข ถ้าเขารู้สึกว่าเขาปลีกวิเวก คุณก็ปลีกตัวเองออกมาทำนู่นทำนี่ให้มีความสุขด้วยก็ได้เช่นกัน เพราะอย่างที่บอกค่ะ คนเราเวลาเป็นแฟนเป็นสามีภรรยาถึงแม้ว่าจะเหมือนแบบเป็นคู่กันแล้วเนาะตกลงกันแล้ว แต่บางทีมันก็ต้องมีพื้นที่เนาะมีช่วงเวลาของกันและกันในบางช่วงบางตอน ก่อนหน้านี้อาจจะมีความเข้าใจกันหรือว่าตัวติดกันหรือว่าใกล้ชิด แต่ตอนนี้อาจจะเป็นในช่วงที่ว่าเหมือนกับว่าต่างคนต่าง อยู่ในมุมที่มีความสุขของตัวเองก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ขอถามเรื่องคนเก่าๆนิดหนึ่งเนาะที่มีพลังงานเข้ามามันมีผลกับ แฟนของคุณคู่ของคุณไหมหรือมีผลต่อใจคุณมากแค่ไหน คู่ของคุณแฟนของคุณน่ะต้องบอกว่าโดยจริงๆแล้วนะคะเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนเก่งเป็นคนโดดเด่นเป็นคนที่มีหน้ามีตาในแวดวงสังคมของเขา แต่คนจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีคู่มีแฟนมีครอบครัวหรือมีลูกมีใดๆก็ตาม รู้อยู่แล้วนะคะแต่คนสนใจที่ปลิวมาปลิวไปมีไหมมีนะคะแต่คนคนนี้เขาก็ครองตัวดีนะแฟนของคุณคู่ของคุณเขาก็ครองตัวดีเขามีความรักครอบครัวนะคะถ้าสมมติว่าเขาเป็นครอบครัวคุณแล้วนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่เขายังรักและซื่อสัตย์ในความรักนี้อยู่นะคะเพียงแต่ว่า ไอ้เรื่องคนเก่าๆที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ จินตนาการหรือความรู้สึกหรืออาจจะแค่ทักทายกันเล็กๆน้อยๆ เป็นมิตรภาพในวัยรุ่นวัยละอ่อนสมัยโน้นของเขามากกว่า แต่ถ้าสานสัมพันธ์ไหมเขาก็จะเปิดเผยไปเลยว่าเขามีคู่มีแฟนมีสามีภรรยาแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนเขาจะเป็นเพศไหนก็ตามจากประมาณนี้คือเดิมต่อให้ไม่มีคนเก่าอ่ะก็มีคนมาสนใจคู่ของคุณอยู่ก็คือมีคนแบบ ปลาบปลื้มปิติอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะคะแต่ว่าด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาหรือเธอคนนี้ก็มีความรัก ในคุณในครอบครัวมันมีบ้างค่ะมันมีบ้างนะคะคนเราต่อให้มีคู่มีแฟนมันก็มีคนมาสนใจถ้าสมมติว่าในจังหวะนั้นเขามีออร่า นะเพราะฉะนั้นคุณก็สบายใจหายห่วงได้นะคะแค่มอง ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะแต่ถ้าคิดว่าคุยกันได้ก็ลองคุยถามไถ่กันดูแต่คิดว่าไม่จุกจิก ไม่ก้าวก่ายดีกว่านะคะเพราะเราเองเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้นอกลู่นอกทางก็ปล่อยผ่านได้นะ อ่ะไม่มีอะไรให้กลัวแล้วนะคนเก่าๆทีนี้เรามาดูคำแนะนำสำหรับคุณกันดีกว่าว่า คุณควรจะทำยังไงในสถานการณ์ตรงนี้เพราะคุณเองมีความสงสัยและไม่สบายใจนะ คุณก็ยังไม่สบายใจอยู่ คุณก็ยังแอบส่องแอบสงสัยอยู่ว่าเขามีใครใช่ไหม เนี่ยไพ่บอกว่าคุณสงสัยแต่คุณไม่พูด คุณแบบพยายามหาคำตอบด้วยตัวเองแอบส่องแอบหานะคะแอบค่อยๆขยับหาทีเนี้ยมันจะเครียดไปไหมเอาอย่างนี้นะคะ คือเข้าใจว่าคุณน่ะไม่ค่อยอยากจะพูดอะ ชอบมองชอบดูแล้วพิจารณาเอาอะมันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรเนาะถ้าเป็นสไตล์ของคุณทีเนี้ยไม่อยากให้คุณแบบ กังวลจนเกินไปคนละครึ่งทางค่ะหันหน้าคุยกันเลยนะคะคือด้วยภารกิจหน้าที่เนี่ยคุณก็มีเยอะอยู่แล้วและทีเนี้ยถ้าคุณมาเสียพลังงานกับความสงสัยกับความคลางแคลงใจเนี่ย มันจะทำให้คุณเครียดแล้วเหนื่อยล้า ทั้งกายทั้งใจนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้คุณวางมันลง นะคะความรักยังคงเป็นความรักนะคะเขาก็ยังคง มั่นคงต่อคุณอยู่ขอแค่ว่า คุณนะคะวางความกังวลตรงนี้ลงและถ้าคิดว่าพอจะคุยได้มีจังหวะมีโอกาสหันหน้าคุยกันเลยค่ะไม่ต้องสืบส่องหรือว่าไม่ต้องแบบเป็นโคนันแล้วตอนนี้นะคะไม่ต้องสืบส่องแล้วปล่อยผ่านเลยค่ะนะคะไม่งั้นคุณจะเครียดเกินไปหรือไม่ถ้าสมมติว่ามันจะเป็นประเด็นจริงๆเป็น worst case ถึงขั้นกับว่าคนเก่าๆหรือใครบางคนบุคคลที่3ย่างกลายเขามาเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ยังได้รู้จากปากของเขาหรือได้คุยกันนะคะหรือที่มันจะได้คลายข้อสงสัยข้อกังวลใจลงเพราะตอนนี้คุณดูแบกรับความกังวลมากจนเกินไปนะคะเดิมก่อนนะนี่คุณอาจจะไม่ได้เครียดขนาดนี้ก็ได้แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณแบกทุกอย่างงานภารกิจนะคะแล้วความสงสัยความที่อยู่ในใจ แต่ถามว่าคุณยังรักกันดีอยู่ไหมรักกันดีนะคะยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้น้อยหรอกแต่ว่าแค่สงสัยนะอย่าเก็บไว้เลยค่ะมีอะไรก็หันหน้าคุยกันเบาๆนะคะคุยกันด้วยเหตุผล วิธีการคุยก็คุยกันในเชิงที่ว่าไม่ใช่ถามกันตรงๆเนาะแบบว่าบางทีมันก็ดูแบบ ไม่ไว้วางใจกันก็ถามโน่นคุยสารทุกข์สุขดิบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เดี๋ยวสบายใจก็เล่าให้กันฟังเองนะคะหรือมีอะไรคุณถามตรงได้แต่ขอให้มีวิธีการในการพูดเป็นศิลปะเป็นเทคนิคนิดนึงเนาะมันจะได้ทำให้ความการคุยกันมันราบรื่นขึ้นไม่ใช่แบบมาปุ๊บเหมือนมานั่งจับผิดกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปคู่ของคุณหน่อยเป็นเช่นไร เนี่ยมันมีความอึดอัดอย่าปล่อยให้ความอึดอัดความสงสัยความกังวลความคับข้องใจ เลยผ่านข้ามวันข้ามคืนไปหลายคืนเนี่ยมันจะทำให้คุณปวดหัวเป็นไมเกรนแล้วก็ นอนไม่หลับนะคะ เนี่ยนะคะมันเป็นบททดสอบในใจคุณอีกแล้ว การผ่านบททดสอบไม่ใช่อดทนให้มันผ่านไปอย่างเดียว แต่หมายความว่ามันจะต้องมีวิธีการแก้ไขหาทางออกร่วมกัน หาคำตอบ หาความจริง ทีนี้ความจริงจะไปหาที่ไหน หันหน้าคุยกันค่ะ ถ้าสบโอกาส เพราะคุณคบกันอยู่แล้วอะถ้าไม่ถามกันเองจะไปถามใคร บางทีการฟังจากปากคนอื่น หรือการที่เราคิดไปเอง มันก็ยิ่งเลยเถิด เพราะคนเราเวลาสงสัยมันย่อมไปทางลบ ซะมากกว่าทางบวก มันก็มีบ้างที่เราบางทีไม่เป็นไรหรอกเราคงฟุ้งซ่านเราคงคิดมากเอง แต่เอาท้ายที่สุดนะ มันก็ไปทางลบอยู่ดีอ่ะ มันก็จะสงสัยไปเลยเถิดเรื่อยเปื่อย เพราะฉะนั้นนะ บททดสอบครั้งนี้เป็นทดสอบในเรื่องของความคิดและจิตใจ จินตนาการนะคะ เข้ามาแล้ว อย่าเป็นทุกข์อยู่คนเดียว อย่านอนไม่หลับอยู่คนเดียว หันหน้าคุยกันเลยนะ ถ้าสมมติอยู่คนละที่ ก็ลอง ถ้าจะพิมพ์ ก็ต้องเกลาคำพูดตัวพิมพ์ให้ดีนะ ถ้าจะพิมพ์นะ แล้วแต่แต่ละคู่ไง แต่ละคู่เขาก็คุยกันทางพิมพ์อย่างเดียวเลย แชทอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ค่อยโทร ถ้าโทรก็ดูจังหวะดูโอกาสค่อยๆถาม ดูอารมณ์กันด้วยนะ อย่านอนไม่หลับอยู่คนเดียวค่ะ มันไม่แฟร์ คุณเป็นกังวล คุณสงสัย เหมือนเราเรียนหนังสืออะ แล้วเราไม่เข้าใจเรายกมือถามเลยนะ เราจะเก็บไว้ทำไม ถ้าเราเก็บไว้ไปเรื่อยๆ มันจะยิ่งเพิ่มความไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจมากๆ ไอ้ความสงสัยมันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันยิ่งระแวง กังวลบวกระแวง คลางแคลงใจ และสุดท้ายก็ เดี๋ยวเผลอแสดงออกในสิ่งที่มันระแวงแคลงใจกันขึ้นมากลายเป็นความไม่ไว้วางใจแล้วก็เข้าใจกันผิดนะ เพราะฉะนั้น หันหน้าคุยกัน ถ้าถามว่าถ้าคนเก่าๆของเขาหรือของคุณก็ได้ถ้ามาสลับกันนะ สมมุติว่ากลับเข้ามาเนี่ย พิจารณาให้ดี เพราะตอนนี้คุณต้องอยู่กับปัจจุบันคนเก่ามากที่สุด ถ้าไม่ได้รังเกียจกันมาก หรือไม่ได้มีประเด็นร้ายแรง หรือเป็นแบบเพื่อนสมัยเรียนอะไรเงี้ยที่เคย นิดนึง ปิ๊งปิ๊งกันนิดนึง ก็เป็นเพื่อนกันได้ก็เล่าสู่กันฟังว่านั่นเนี่ยเพื่อนคนเก่าคนนี้ติดต่อมาอะไรเงี้ย ก็คือดูทีท่ากันก่อนว่าเล่าแล้วจะหึงหรือเปล่า ดูกันด้วยนะคะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ย อย่าเก็บไว้มันจะนอนไม่หลับ และพอนอนไม่หลับเดี๋ยวป่วยนะคะ ป่วยกายป่วยใจแล้วเดี๋ยวจริตไม่ดีนะ เรามาดู สารจากเบื้องบนจะแนะนำอะไรคุณ เนี่ย ไม่รู้ว่าคุณหรือแฟนของคุณเป็นกันทั้งคู่หรือเปล่า เนี่ยเคียงข้างกันเนี่ย มีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่เลย ต่างก็รักกัน ต่างก็รู้สึกดีต่อกัน ต่างก็มีกันและกันนะคะ แต่ครั้งเนี้ยนะคะ มันเป็นปัญหา คือไม่แน่ใจว่าคู่ของคุณไอ้ปัญหาการที่มีคนเก่าๆของใครบางคนกลับเข้ามาเนี่ย มันเป็นครั้งแรกหรือเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันกลุ่นๆน่ะ มันเหมือนกับว่ามันมีคนเก่าๆหรือเรื่องราวเดิมๆบททดสอบเดิมๆเนี่ย มันกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นจริงอยู่ว่าเราก็มีตัวมีตน มีความเป็นตัวของตัวเอง แต่อยากให้เอาความรู้สึกดีๆต่อกันเป็นที่ตั้ง ถ้าเรารักกันรู้สึกดีต่อกัน และเรารู้สึกว่า เพื่อความสบายใจก็หันหน้าคุยกันค่ะ ดีกว่าที่จะเข้าใจกันผิดแล้วก็ทะเลาะกัน เพราะท้ายที่สุดเดี๋ยวปัญหาเนี่ย คือปัญหาเนี่ยถ้าหันหน้าคุยกันปัญหามันก็จะ ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป มันก็จะจบลง มันก็มีทางออก มันก็มีความเข้าใจ หรือเคลียร์สบายใจนอนหลับ กินได้นอนหลับ แต่ถ้าสมมติว่าจากเดิมที่เคยรักกัน แล้วก็มีทีท่าเธอไม่พูดก่อนฉันก็ไม่พูด อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ปัญหาเหล่านี้วนมาวนไป เพราะมันไม่ไขข้อข้องใจไงคะนะหันหน้าคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยผ่านตรงนี้ไปได้ทุกอย่างก็ดีค่ะ มันดูแล้วสำหรับบางคู่เนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงมากเนาะแต่ว่าไอ้ความรู้สึกของคนเราเนี่ยมันต่อยอด และจินตนาการของคนเราความกังวลของเราเนี่ย มันทำให้เราเกิดอารมณ์ได้หลายอย่างเนาะหึงหวง สงสัยกังวลใจเข้าใจผิด หรือตัดสินกันไปว่านอกใจอะไรเงี้ย ระวังจุดนี้ให้ดีนะคะ นี่เป็นบททดสอบ อีกครั้งหนึ่งของคู่ของคุณ ไม่แรงมากแต่อาจจะมาบ่อยหรือเปล่าสำหรับบางคน บางคนอาจจะมีประเด็นตรงนี้ไอ้เรื่องแฟนเก่า ของเขาบ่อยอะที่เข้ามาเงี้ย หรือคุณอาจจะไปได้ยินได้รู้ไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่ามีความสงสัย เพราะฉะนั้น หันหน้าคุยกันนะคะ คิดได้ แต่ก็ ควรที่จะสื่อสาร หาทางออกร่วมกันด้วย ต่างคนก็ต่างเป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่ค่อยพูดเก็บอาการเนาะ บางอย่างเราปล่อยผ่านได้นะ บางเรื่องเนาะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆไม่ก้าวก่ายกันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่กวนใจกัน แต่บางเรื่องถ้ามันรู้สึกว่ามันเจ็บช้ำ มันไม่สบายใจมันถึงขั้นกับว่านอนไม่หลับแล้วคลางแคลงใจเนี่ยต้องหันหน้าคุยกันนะคะ เพราะท้ายที่สุดเดี๋ยวความรักทุกอย่าง ก็กลับมาดี แต่ถ้าคุณไม่คุยกันโอกาสที่จะทะเลาะกันหรือเป็นประเด็นกันจะวนมาวนไปวนลูปอย่างเงี้ย เป็นวงกลมอยู่เรื่อยๆนะ ระวังให้ดีสำหรับบางคนบางคู่นะคะ มันไม่ใช่ประเด็นร้ายแรงมาก แต่มันจะเป็นประเด็นเรื้อรัง ไม่รุนแรงแต่เรื้อรัง อันนี้ก็เพลียนะคะเพราะมันยาวเกินเนาะเป็นกำลังใจให้หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ก็ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านใดกดติดตามกดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณมากๆเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในท้ายที่สุด ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีอะไรหันหน้าคุยกันนะคะ เอาเหตุผล เอาความให้เกียรติกัน การให้เกียรติกันเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าเราจะเป็นแฟนกันเพิ่งคบกันเพิ่งคอมมิตหรือเราจะเป็นแฟนกันมาหลายกี่ปี หรือเราจะเป็นสามีภรรยากันกี่สิบปีแล้วก็ตาม เราทุกคนยังคงต้องเรียนรู้ ยังคงต้องให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติซึ่งกันและกัน คือเราก็ต้องให้เกียรติเขาเสมอเราให้เกียรติตัวเองด้วย คือก็ต้องคนละครึ่งทางแหละค่ะ มันไม่ใช่ว่า เฉพาะเราคนเดียวที่ต้องก้าวเข้าหา หรือต้องปรับเข้าหา แต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่า ตอนนี้เราดูของคุณ เราก็บอกคุณในส่วนที่เราบอกได้เนาะ ทีนี้คุณก็ไปปรับใช้เอานะ เป็นกำลังใจให้ขอทุกอย่างราบรื่นสำเร็จ มีความสุขทุกคู่ทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ